สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เรื่องราวชาวบ้านนะครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ก สมหมายประไวยนะครับ ยูทูบเรื่องราวชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็ ถึงช่วงฤดูทำนาแล้วนะครับ ก็ จะมา แลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ วันนี้ จะ มานำเสนอเรื่องวิธีคัดข้าวนะครับคัดข้าวของเรานะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะ การจะทำนาแต่ละทีเรื่องเมล็ดข้าวพันธุ์สำคัญนะครับ แต่ ที่ผ่านมาก็คือ เราจะเอาไปคัดที่โรงสีนะครับ แต่ไปคัดที่โรงสีข้อดีก็คือ ได้ ได้เมล็ดข้าวพันธุ์ที่ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ในการเครื่องคัดข้าวสามารถแยกเม็ดเล็ก สามารถ เรื่องของ เม็ดลีบออกได้นะครับ แต่ นั่นเป็นกระบวนการที่ เราต้องการเมล็ดพันธุ์ที่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ถ้า ใครที่มีนาแปลง ห้าไร่สิบไร่ นะครับ แต่ผมนี่นาก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็เรามีข้าวพันธุ์เองอยู่แล้วนะครับ แต่ข้าวพันธุ์เราเนี่ยเราก็ต้องอยากจะคัดในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลย มา แนะนำวิธีนะครับ ที่จะคัดข้าวให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ โดยกระบวนการผ่านน้ำนะครับ ก็เม็ดลีบมันก็จะออกนะครับ แต่วิธีนี้จะไม่สามารถ คัดเม็ดเล็กออกได้ หรือข้าวปนออกได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ผมก็จะมีกะละมังนะครับ สังเกตว่าอันนี้ข้าวผมนะครับ ข้าวพันธุ์นะครับ ที่เราเราทำเมื่อปีที่แล้ว ทำไมผมถึงใช้วิธีนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำนา เครื่องจักร เครื่องจักรที่ไปเก็บเกี่ยวให้เรา ไม่รู้ว่าเข้านาไหนเข้านาไหน มาบ้างนะครับ มันก็จะปนกันมาเรื่อย ซึ่ง เมื่อสังเกตดู เกษตรกรหรือชาวนา ท่านอื่นๆที่ ที่เขา เอาข้าวไปคัดนา แต่สุดท้ายมันก็ปน นะครับ เราก็เลยเอ๊ะมันมันก็ต้องมีกระบวนการที่มันทำให้ปนนะครับ พอปนก็ไปขายก็ โรงสีก็กดราคานะครับ มันก็เลยว่ามันงั้นมันมันก็ไม่จำเป็นละ สำหรับเราที่มีนาน้อยๆนะครับทำมาเยอะเราก็เลยมาใช้วิธีนี้ดีกว่า ปีนี้นะครับ ผมใช้วิธีการ ใส่น้ำนะครับ เพื่อ เอา ส่วนที่มัน เม็ดลีบออกนะครับ เอาเลยนะครับ ก็จะเปิดน้ำใส่อย่างเงี้ยครับ ขั้นแรกเลย ขั้นแรกเลยผมก็จะเทข้าวลงครับเทข้าวลง นะครับ คือเราไม่ห่วงเพราะว่า ไอ้เม็ดลีบนี่เราก็ไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปนะครับ ข้าวข้าวเรามีอยู่แล้ว เตรียมไว้ ซึ่งถ้ายิ่งเกษตรกรที่มั่นใจว่าข้าวของท่านไม่มีปนใช้วิธีนี้ก็ประหยัดได้เยอะครับ ข้อดีอีกทีหนึ่งข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาเราไปไปหว่านมันไม่คันนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ล้างแล้วมันมันมันมีฝุ่น ฝุ่นข้าวมันเยอะมันคันนะครับถ้าเรา ใช้กระบวนการนี้นะครับมันก็จะล้างฝุ่นไปในตัวด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำน้ำมันก็จะล้นในส่วนที่ที่มันลอยนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ ประมาณสักพักหนึ่งเพื่อให้ <coughs> ข้าวที่ ที่มันมันเม็ดเต็มอ่ะ มันได้ ดูดน้ำเข้าไปแล้วมันจะตกลงล่างส่วน ข้าวที่มันมันเม็ดลีบมันก็จะลอยอยู่ข้างบนครับ ก็เติมน้ำไปนะครับมันก็จะ ค่อยๆไหลออก นะครับ ส่วนเม็ดเต็มมันก็จะเริ่มจมเริ่มจมครับ แล้วก็จะใช้มือช้อนขึ้นมาช่วยหน่อยนะครับเพื่ออ่าข้างล่างเนี่ยมัน มันยังมีเม็ดลีบที่ถูกกดทับอยู่ นะครับ จะได้เม็ดข้าวเริ่มได้เม็ดข้าวที่ สวยงาม ตรงนี้ที่ล้นออกไปนะครับมันจะเป็นเม็ดลีบซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับ ครับหลังจากที่ เรา ได้ระดับที่เราน่าจะโอเคแล้วนะครับก็ดูดูดูเอานะครับกะ กะเอาว่ามันพอสมควรแล้วนะครับ น้ำก่อนครับ มายกอีกทีหนึ่ง อันนี้เศษฝุ่นเศษอะไรก็หายไปด้วยเลยนะครับ ครับก็ได้พอสมควรแล้วนะครับก็ปิดน้ำ จากนั้นก็ อันนี้ตักเลยนะครับ ภาชนะที่เราเตรียมไว้ จะสังเกตได้ว่าเม็ดมันก็จะสวยเหลืองขึ้นมานะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับวิธีนี้ไม่สามารถจะ แยก ข้าวปนออกได้นะครับแต่มันสามารถแยกเม็ดลีบเม็ดเล็ก ไอ้เม็ดเม็ดลีบครับเม็ดลีบออกได้ หรือเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ นะครับไปดูใกล้ๆเลยนะครับ เราก็จะใช้ ภาชนะหรืออุปกรณ์ตักมานะ แล้วก็ไป ใส่บ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราคัดมาแล้ว ตัวนั้นเราก็ไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปนะครับ ผมก็จะใช้ เอ่อผมทำแค่ห้าไร่นะครับก็ เมล็ดพันธุ์ก็ประมาณสัก สองกระสอบ จะไม่ใช้ ข้าวพันธุ์เยอะเท่าไหร่นะครับ เห็นว่าส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะหว่าน คือไม่ได้คัดพันธุ์ข้าวเนาะก็จะหว่านแบบ เอาเอาหนาเอาหนาไว้ก่อน ซึ่งมันทำให้เราสิ้นเปลืองข้าวพันธุ์ด้วย แต่ก็เหตุผลที่เขาหว่านหนาก็คือถ้า ถ้าไม่หนามันก็จะสู้วัชพืชไม่ได้ เหตุผลของเขา เดี๋ยวมาทดลองดูนะครับ ที่สำคัญเราต้องรู้ด้วยนะครับว่า วันเนี้ย เราจะเกี่ยวเราเราเราจะเราจะหว่านนะครับแต่ถ้าเราจะคัดไว้ก่อนก็คือเราก็ต้องเอาไปตากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะงอกงอกเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เมล็ดพันธุ์ที่ผมได้นะครับ นะครับจะเหลือง อารามนะครับ ผมก็จะทำกระบวนการต่อไปอีกนะครับ เราก็ค่อยๆค่อยๆเทนะครับเพื่อให้ ข้าวมันโดนน้ำ สัมผัสโดนหน้าน้ำไม่ไม่ไม่ให้มันกดทับกันไปนะครับก็ค่อยๆโรยไป กระบวนการอาจจะไม่ยุ่งยากครับ เพียงแต่ว่า ถ้าบางคนที่นาเยอะเขาก็ ใช้วิธีอื่นนะครับอันนี้เป็นแค่ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ฝุ่นฝุ่นเยอะมากครับ ถ้าเราไม่ล้างเนี่ย คันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ น้ำมันใส่เมล็ดเมล็ดมัน ดูดน้ำบ้างไอ้ส่วนที่มันยังไม่จม เมล็ดเมล็ดที่มันเต็มมันยังไม่จมก็ มันก็จะได้จม ลงไป เนี่ยครับ อันนี้ส่วนที่ลอยนะครับ ส่วนที่ลอย แล้วก็เปิดน้ำต่อกระบวนการทำไปเรื่อย ให้มันล้นออก เปิดน้ำใสเงี้ยตัวนี้มันก็จะร่อนขึ้นด้วยนะครับ ตัวข้างล่าง มันก็จะเป็นการ เรียกไงซาวไปในตัว มันจะลอย เมล็ดที่ลอยนะครับถ้ามันมีน้ำหนักดีมันก็จะจมลงไปคืนนะครับสังเกตดู เนี่ยครับ ส่วนที่เม็ดที่ไม่ไม่นี่มันก็จะลอยไปเลย ลอยออกไปเลย ตัวพวกนี้มันก็จะลอยกลับไปคืนเอ่อจมจมไปคืน นะครับมันก็จะทยอย ครับ ก็ถ้าใคร เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแนะนำวิธีนะครับ แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับนี่เป็นอีกแค่หนึ่งกระบวนการ นะครับในการประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายเรา นะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับก็ไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพเพียงแต่ว่า ก็ทำมาหลาย หลายครั้งก็สังเกต การทำนาสังเกต ก็บางทีเรายึดติดกับกระบวนการ ที่เขา เรียกอะไรอ่ะ ใหม่ๆมาเกินไปเราก็ลืมกระบวนการเก่าๆของเราที่ประหยัดต้นทุน นะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับมีอะไร วิธีไหนใหม่ๆก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ